ยิงให้ได้ทายให้ถูก ผมให้เวลาคุณทั้งหมด
ไม่ได้คิดมาเหรอไม่ได้คิดมาเหรอ
เป็นเกมในบ้านกัน
แบบรายการเกาหลีเยอะอย่างนี้เลย
อย่างนี้แหละพี่อย่างนี้แหละ
นี่เป็นยูทูบยุคแรกเลยนะ แบบเขาอัดรูปไปแล้วก็แบบเล่นกีตาร์ร้องเพลงสวัสดีครับ
แต่ว่า
ลองเหรอ
กล้องไม่ได้ตั้งไว้นะกล้องมีคนถืออยู่นะ
กติกามีอยู่ว่า ยิงให้ได้ทายให้ถูก
อันนี้ชื่อเกมนี่ชื่อเกม
นี่ชื่อเกมว่า
อันนี้คือปืนฉีดน้ำ
วิธีการก็คือว่าเราจะเล่นกันทั้งหมด5รอบคือทุกคนเล่นหมดเลยคนที่ขึ้นมาเล่นก่อนเนี่ยจะต้องปิดตาแล้วเป็นคนที่ถือปืน
อ่า อ่า
แล้วคนที่อยู่รอบๆอ่ะที่จะไปซ่อนอ่ะก็อยู่กันรอบๆเหมือนกัน
ปิดตาไหมปิดตาไหม
คนซ่อนปิดตาไหมคนซ่อนไม่ต้องปิดตา
ปกติแล้วเนี่ยคือเขาอ่ะ
ต้องปิดหมดเลยเหรอ
จะเปิดตาแต่เกมวันนี้จะปิดตาทุกคน
อ๋อ โอ้
ปิดตาทุกคนทั้งคนยิงและคนซ่อน
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้คนที่ซ่อนอ่ะวิ่งไปซ่อนก่อน
เดี๋ยวแค่คิดก็ตลก
อ่า
เป็นเวลา15 วินาที
โอเค
ตอนแรกคิดไว้10 วิแต่กลัวมันจะชนแล้วมันจะเกิดการบาดเจ็บ
อ่า
15 วิพอ15 วิเสร็จปุ๊บกรรมการจะจับเวลาแล้วก็บอกว่าโอเคเริ่มตามหาได้พอไล่ล่าเสร็จปุ๊บเราก็จะไป ไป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 คือไอคนที่ตามล่าเนี่ยยิงได้ทั้งหมด3 ครั้ง
อ่า
ยิงได้สามแก๊ก
3 ครั้งแบบจืดจืดจืดไม่ว่าครั้งใดถ้าเกิดว่ามันโดนเดี๋ยวกรรมการตะโกนบอกว่าโดน
อ่า โดนอ่า
ทีนี้คุณต้องทายให้ถูกว่าคนที่คุณยิงเนี่ยคือใคร
เออ
ซึ่งผมให้เวลาคุณทั้งหมด
ไม่ได้คิดมาเหรอไม่ได้คิดมาเหรอ
คิดมาแต่กำลังชั่งใจอยู่
อ๋ออ๋อ
คิดมา ผมให้เวลาคุณ 10 วิเพื่อจะ
หนึ่ง 10 วิ ที่จะทาย
identify
อ๋อคำได้ไหมคำได้ไหม
เราจะใช้วิธีการคลำแต่เราห้ามใช้มือ
แล้วใช้อย่าบอกใช้เท้า
ให้ใช้เท้า
ตีนนู่นสิ มึงจะบ้าเหรอทำอย่างเงี้ยนะไม่มีทาง
สมมตินะสมมติ นะพี่นะโอเค
เอาสมมติเอาตีนมาเลยตีนมาเลยอ่ะพี่ยอม
เดี๋ยว เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ยนี่ใครวะนี่ใครวะ
อ๋ออ๋อ
แต่ห้ามถีบนะห้ามถีบ
อ๋อ
เพราะสุดท้าย
ห้ามพี่ห้ามพี่
ห้ามแกล้งเพื่อนด้วยการถีบ
ถ้าเสียงเขาหลุดอาจจะรู้
อ่าอันนี้คือมีเวลา10
ประมาณนั้น
วิที่จะทายว่าเป็นใคร
ใช่นี่การลงโทษนะครับสมมติว่าไอ้คนที่ยิงเนี่ยคือทายไม่ถูกเลยแล้วไอ้คนที่หนีเนี่ยหลบหนีได้ mission complete คุณเนี่ยต้องไปยืนถอดเสื้อหันหลังแล้วก็เดี๋ยวยิงหมดแม็กทีละคน
โอ้ยหมดแม็กทีละ
คนที่แพ้เหรอ
คนที่แพ้
คน แสดงว่าคนที่โดน
เอาแสดงว่ามีคนแพ้หลายคนได้เลย
ใช่
ทำโทษโดนทุกคนยิงคนละแม็กเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แค่แม็กเดียวก็พอมั้ง
สรุปเรามีเวลา 15 วิในการแยกย้ายไปซ่อน
ใช่
ถูกต้อง
และ 1 นาทีใน
15 วิ 1 นาทีในการ
1 นาทีในการตามล่าและยิง 3 ครั้งในการทาย
การตามล่า และ 10 วิ ในการถ่าย
ถูกต้อง
ใครโกงปรับแพ้ฟาวแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนยิงเลยคนละแม็ก
เออ เออ
คนละแม็ก
เพราะว่าการโกงนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตราย
เป็นสิ่งที่แย่มาก
สิ่งที่แย่มาก
แย่มาก การโกงเป็นสิ่งที่เหี้ยนะ
ไม่
นะพวกมึงยัง
มึงยังไม่ได้โกงแต่ว่ามันแค่ยกตัวอย่าง
อยากเล่นละ
โอ้ยคนแรก
ตาเลย หมวก
น้อยออก
มิดว่ะ
น้อยออก
มัดปิดตาด้วยอันนี้
ชนะเล่นคนแรก
ชนะได้ยิงก่อน
ไม่แพ้เล่นคนแรก
1 2 3อันนี้รอบแรกเดี๋ยวไอ้บอยนี่มึงป่ะ
กู
มึงทายไหม
อีกแล้วเอาไปแล้วซ้ายหมุนซ้ายก่อนไปเดินติดด้านนี้ไป
ไปเดิน
เกสทำไมอ่ะ
ซ้ายขึ้นแล้ว ซ้ายหมุนเลย
อะไร1 2 3ไป
2 4 1 2
3เอายังเดี๋ยวนี้4 5
จับเวลา15 วิเริ่ม
กูได้ยินกูได้ยิน
หยุด
สัมผัสได้ว่าตีนโดนปากกู เอาละตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
โดน
ต้องโดนอยู่แล้ว ต้องโดนอยู่แล้ว
จับเวลา
10 วิเหรอ
15หมดเวลา
ทายเลยนะ
เออ
อเล็ก
ถูก
เย้
เฮ้ย ไม่โดนยิงหรอ ไม่โดน
โดนเท้าโดนเท้า
ใช่ก็มึงมีใส่เสื้อมีแขนอยู่คนเดียวอะ โอ้โห
แม่น
เฮ้ยเฮ้ยนี่กูไอ้สัส มึงเห็นไหมเนี่ยเป๊ก
ไม่เห็น
ไปนับเลย
ห้ารอบไปแล้วไป
เอาล่ะ
2 4
พี่เกสซ่อนแล้ว
อ้าวซ่อนแล้ว
หมดเวลา
ไอ้เป๊ะไอ้เป๊ะ
พี่บอยใช้คำโหดไปบ้าง
ยังไงทำไงทำไง
ไอ้สามนี่เอาตีอยู่ไง
ไม่ถึงหน้า
แล้วกูแม่งอยู่เนี่ย
5 4 3 2ปัจจิงหรีดค่ะ
หยุด ทาย
อเล็ก
เปิดดู
ไอ้สัสไอ้สัส
เมื่อกี้ใครหัวชนแล้ววะ
พี่อะไรไม่ได้หัวที่อื่น
โอ้โหไม่เป็นอ้างกูรวดเหี้ย
ตรงนี้
5เริ่มซ่อน หยุด
เอาใช้มือเอาใช้มือ ยิงออก
โดนแล้วทำเลย15 วิ
กูว่า เจมส์จิ
เปิดตา
เรียกเต็มยศมาก
ไอ้ควาย คำจนแน่ใจเลยนะ คำจนแน่ใจเลย
เอาอะไร
ยิง ไม่ยิงเลย
เหี้ยมึงไม่เจมแน่นอนแม่งทรงเดียวกัน
สมมติถ้าเกิดเกสโดนก็คือโดนพร้อมกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใน4คนที่ไม่ใช่เกสอะมีคนโดนอยู่คนหนึ่งคนนั้นแพ้2รอบไปโดนคนเดียวอะ เอาว่าไง
ไม่
ว่าไง
จริงน่าสนใจ
ว่าไง คือว่าไง
น่าสนใจมันสะใจกว่า
เอาก่อนยังไงถ้าสมมติกูโดน
ถ้าเกโดน
ก็คือโดนทุกคน
แต่ถ้าเกิดได้
ตาเนี้ยกูไม่โดน
แต่ถ้า
แล้วใครแม่งโดนซ้ำสอง
ใครทั้งสองไปคนเดียว
เอา
เอา
เอาเปล่า
ก็คือใครโดนซ้ำโดนแต่ถ้าเกิดกูโดนตานี้ก็คือโดนทุกคน
ไป
หมุนค่ะ
ใครแบบแอบดูก่อนแม่งไม่มีงาน
ห้า ซ่อนค่ะ หยุด หยุดซ่อนนะหยุดเลย ยิงก่อนคำ โดนแล้วคำ ที่ถูกคนด้วย หมดเวลาค่ะ
เฮ้ย เจมส์จิเจมส์จิ
เมื่อกี้ไม่กอดกันอยู่นะ
นี่เมื่อกี้เราอย่างนี้กันนะ
แล้วไม่โดนไปไอ้ยี่
โดนกูมันยิงโดนกูด้วยแล้วแม่งก็เอาตีนฝูกูอย่างงี้
เสียงไอ้เกมมันแอะอย่างเงี้ยไอ้เกม
ไอ้สัตว์แล้วอยู่ ไอ้เหี้ยตัดออก ทำกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ดิว
ดิวเมื่อกี้ดิวไปแล้ว
สุดยอดพี่
เป็นคนอยากดิวด้วย
คนละแม็กคนละแม็กก็คือเรายิงอะไรคนละแม็ก
แม็กเดียวทั้งหมดแม็กเดียว
คนละแม็กเหรอ
เจ็บก่อน1 2 3 1 2 3ยังไอ้เล็กเอาไป ยังไม่เต็มแม็ก ไป
กูจะไล่ล่าพวกมึง กูจะไล่ล่าพวกมึง
ไอ้เล็ก ไม่ใช่กูอยู่แล้วไอ้เล็กใช่กูเหรอ อย่าค่ะ เล็กเอาบอยรู้กัน
เฮ้ยเปียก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 
เมียกู เมียกูเนี่ยไอ้
โอ้ไอ้ที่เปียกเมียมึงกับมึงยิง ไอ้ที่เปียกเมียมึง ดูไง
คนอื่นจะแกล้งเธออีกแล้ว
ไอ้ที่เปียกเนี่ย
ดูแลตัวเอง
มึงอะยิงไง
แต่ตอนน้ำกระแทกหลังแม่งแบบแต่ว่า เปล่าเย็น มันเย็นมันเย็น
โอเคได้
เยี่ยมไปแต่ว่า